สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ครับ ว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากเลยนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดไพ่ขึ้นมาไพ่สามคทาจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครับ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ด้วย ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการโยกย้าย ใครที่กำลังตั้งใจจะเปลี่ยนงาน ไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยจะพูดถึงการเปลี่ยนไปเจองานที่ชอบ เปลี่ยนไปเจองานที่ใช่ หรือว่าเป็นลักษณะงานที่มันเหมาะกับตัวเรา หรือว่าเป็นงานที่เรานั้นทำได้ดีนั่นเอง คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ได้ขยับขยาย บางคนเป็นลักษณะของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่ทำอยู่ แล้ว เปลี่ยนแล้วดีขึ้นเปลี่ยนแล้วได้รับผิดชอบงาน หรือว่ามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้น บางคนเป็นลักษณะของการได้ก้าวหน้าในหน้าที่การงานในสายอาชีพที่ทำอยู่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนเกิดวันเสาร์บางท่านก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับไพ่สามคทาใบนี้ยังพูดถึงการขยับขยายนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจ มีเกณฑ์ได้ขยับขยายกิจการ มีเกณฑ์ได้ลงทุนเพิ่มนะครับ มีเกณฑ์ได้พบปะติดต่อเจรจาธุรกิจ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้พูดคุยกับผู้คนกลุ่มใหม่ๆ แล้วนำพามาซึ่งโอกาสดีๆนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่าไพ่สามคทาใบนี้จะพูดถึงการค้าขายที่เรียกได้ว่าขายดิบขายดี ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับ เรียกได้ว่าช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มีออเดอร์เยอะเป็นพิเศษนั่นเอง คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้าง ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มองเห็นโอกาส มองเห็นความก้าวหน้าในสายอาชีพ ในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ บางคนมีเกณฑ์ได้จับงานสองงาน ทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน บางคนอยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะกำลังมองหา อาชีพเสริมมองหาอาชีพที่สองนอกเหนือจากงานประจำงานหลักที่ทำอยู่ก็มีเกณฑ์จะเจอกับช่องทางมีเกณฑ์จะเจอกับโอกาสนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายบางคนเป็นลักษณะของการได้ออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองออกมามีกิจการเป็นของตัวเองก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยจะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์ใครที่ชอบทำงานอดิเรกหรือว่ามีงานอดิเรกบางอย่างทำในช่วงวันว่างหรือว่าเวลาว่างๆเนี่ยต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นอาชีพได้ให้กลายเป็นสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นใครที่มี งานอดิเรกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทำอะไรก็แล้วแต่ก็ลองพัฒนาความสามารถที่เรามีดูแล้วดูว่าจะสร้างรายได้กับมันได้ยังไงนะครับช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้มีเกณฑ์จะมีช่องทางคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับไพ่เดอะสตาร์ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความหวังใครที่ หวังหรือว่าตั้งใจสิ่งใดในเรื่องงานสิ่งเหล่านั้นมีเกณฑ์จะเป็นจริงได้ใครที่เหนื่อยหนักกับอุปสรรคปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมา สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้จะได้พักหรือว่าจะได้ คลี่คลายสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับคนเกิดวันเสาร์ที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือว่าอาชีพที่ต้องเดินทางไปติดต่องานบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเซลล์หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะครับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นพนักงานสายการบินหรือว่าพนักงานส่งของรวมถึงคนที่ต้องทำงานแล้วเดินทางบ่อยๆดวงการงานของคุณในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ดวงการงานจะดีดวงการงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานยังต่างประเทศมีไพ่สามคทาใบนี้ขึ้นมาจะพูดถึง การที่มีเกณฑ์มีโอกาสจะได้ไปใครที่กำลังจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อมีเกณฑ์จะสอบได้มีเกณฑ์จะได้เดินทางใครที่กำลังตั้งใจนะครับในเรื่องของการสอบเข้าไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่กำลังจะสอบเข้าหรือว่าสอบชิงทุนไม่ว่าจะเป็นสอบอะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์จะสอบได้มีเกณฑ์จะสอบติดนะครับส่วนใครที่กำลังตั้งใจ จะสมัครงานหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานมานานสมัครงานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักที สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก นี้ หากคุณมุ่งมั่นตั้งใจสมัครงาน คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่สมัครงานแล้วจะได้งานคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจนะครับ คนเกิดวันเสาร์โอกาสจะเป็นของคนที่ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยยอมแพ้ และไม่เคยหมดความพยายามนะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก็เอาใจช่วยทุกท่านเลยนะครับ ดวงการงานดวงชะตาเปิดกว้าง ต้อนรับความสำเร็จที่จะมาถึงที่เหลือก็คือการที่เรานั้นใส่ความพยายามลงไปครับ คนเกิดวันเสาร์ครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่ามีไพ่หนึ่งคทาขึ้นมา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ มีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางนะครับ คนเกิดวันเสาร์จะอยู่ในช่วงเวลาที่ยกระดับฐานะทางการเงินขึ้น การเงินจะดีขึ้นนะครับ ใครที่เคยลำบากในเรื่องเงินหรือว่ามีในเรื่องของปัญหาหนี้สินในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไพ่ Judgment นะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการฟื้นคืนในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์จะปลดหนี้ได้นั่นเองครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ใครที่มีในเรื่องของปัญหาหนี้สินในเรื่องของปัญหาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ บางคนอาจจะเคยเป็นหนี้เงินกู้ เป็นหนี้นอกระบบ หรือว่าเป็นหนี้เงินผ่อนผ่อนบ้านผ่อนรถ ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้มีเกณฑ์ที่สถานการณ์ทุกอย่างจะเบาลง แล้วก็เรียกได้ว่าใครที่เป็นหนี้อยู่ มีเกณฑ์จะปลดหนี้ได้นั่นเอง คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ไพ่ Judgment ใบนี้ยังพูดถึงการฟื้นคืน การฟื้นตัวในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ไพ่หนึ่งคทา ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์จะมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินครับใครที่กำลังมองหารายได้เสริม มองหารายได้เพิ่ม นอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่ มีเกณฑ์จะมีช่องทาง มีเกณฑ์จะมีโอกาสนะครับ ไพ่แปดถ้วยจะพูดถึงการมองหาช่องทางใหม่ๆ หรือว่าการมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงิน จะมีโอกาสดีๆที่รอคอยคนเกิดวันเสาร์อยู่นั่นเอง คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ใครที่เป็นคดีความในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะชนะคดี หรือว่าผลแห่งรูปคดีนั้นเป็นที่น่าพอใจสำหรับคุณนั่นเอง คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ไพ่ Judgment ยังจะเตือนให้คนเกิดวันเสาร์ระวัง อย่าให้ใครยืมเงินไม่อย่างนั้นจะโดนโกงหรือว่าโดนหลอกหรือว่าเงินที่ให้ยืมอาจจะไม่ได้คืนได้คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ทางที่ดีคนเกิดวันเสาร์งดให้เพื่อนยืมเงินจะดีกว่านะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภกันบ้างดวงโชคลาภต้องถือว่าคนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์มีดวงจะมีโชคลาภโชคลาภจะมาจากผู้เสียชีวิตนำพามาให้หรือว่าการได้เลขจาก คนตาย จะนำพาโชคลาภมาให้คนเกิดวันเสาร์นั่นเองดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้เรียกได้ว่าเด่นทั้งในเรื่องของการเงินที่มาจากการทำงานมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองและเด่นทั้งในเรื่องของการเงินที่มาจากโชคลาภครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโชคลาภนั้นเป็นไปตามดวงชะตาส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งนั้นเป็นไปตามกุศลผลบุญที่เรานั้นได้ทำเพราะฉะนั้นใครรู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญก็อย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับแล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอหอมปากหอมคอก็พอนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญและที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพครับมิจฉาชีพที่มาทั้งในจากโลกออนไลน์และผ่านเข้ามาหน้าจอมือถือของเราในรูปแบบของลิงก์หรือว่าในรูปแบบต่างๆให้คนเกิดวันเสาร์ระวังให้ดีรวมถึงระวังผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านจะตกเป็นเหยื่อด้วยคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเตือนกันด้วยความหวังดีและความห่วงใยนะครับคนเกิดวันเสาร์ครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้ ไพ่หกถ้วยขึ้นมาไพ่ใบนี้จะเป็นตัวแทนแห่งการคืนดีการได้ปรับความเข้าใจกันใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาทะเลาะกันหรือว่าห่างๆกันไปหรือว่ามีปัญหากันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ได้คืนดีกับคู่รักคืนดีกับคนรักหรือว่า ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ไพ่ราชินีแห่งคทาขึ้นมานะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีอาจจะช้าแต่มั่นคงไพ่หกเหรียญจะพูดถึงการที่ต่างฝ่ายต่างได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆซึ่งกันและกันหรือว่ามีสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาสนับสนุนให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก้าวหน้าพัฒนาไปในทิศทางที่ดีครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงครับไพ่หกถ้วยจะพูดถึงการที่ถึงแม้ในช่วงนี้อาจจะมีทะเลาะกันบ้างแต่ก็จะคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์มีไพ่หกเหรียญตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนรักหรือว่าคู่รักของเรานั้นสนับสนุนเราในบางเรื่องหรือว่าให้การช่วยเหลือเราในบางเรื่องในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคมนี้นั่นเองบางคนเป็นลักษณะของการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะทำสิ่งที่ตัวเองได้หวังหรือว่าได้ตั้งใจไว้แล้วคนรักยื่นมือเข้ามาสนับสนุนหรือว่าให้การหนุนหลังเรานั่นเองคนเกิดวันเสาร์ครับทำให้เรานั้นสามารถทำสิ่งนั้นได้อย่างง่ายขึ้นหรือว่าทำสิ่งนั้นประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาความรักคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดอาจจะมีคู่ยากสักนิดนึงนะครับแต่ก็จะมีความรักเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาแล้วครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับคนโสดมีเกณฑ์จะพบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักผ่านคนที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องบางเรื่องหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นได้เช่นกันครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนเกิดวันเสาร์นะครับขอให้พบเจอความสุขและความสบายใจที่ตามหาครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับส่วนใครที่มีเรื่องทุกข์ใจใดทุกข์ร้อนใดอยากจะระบายอยากจะปรึกษา ก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าจะดูดวงรบกวนช่วยทัก ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูกันเข้ามาก็แล้วกันนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศนะครับ แต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า